สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ นี่ครับ นี่ครับ ชั้นวางต้นไม้ของเราครับ ชั้นวางต้นไม้ Diy ของเราครับ ดูครับ <laughs> นี่ครับ เป็นที่ วางพวกถ้วยจานเก่านะครับ นะครับ เราก็เอาชั้นบนออกนะครับ มันชั้นบนมันจะเป็น ที่วาง แนวตั้งนะครับ นี่ครับ เอาออกนะครับ ดูครับ แล้วก็ เอาข้างล่างมาไว้ข้างบนครับ นี่ครับ ข้างล่างก็วางกับพื้นนะครับ ดูครับในต้นไม้ของเรานะครับ กำลังไปเรื่อยๆนะครับกำลัง นี่ครับออกโปร่งกำลังขึ้นครับ ต้นเล็กนะครับ นี่ครับกำลังขึ้น อันนี้เป็นใบใหม่นะครับ ใบใหม่ อันนี้ก็ แตกขึ้นมาอีกใบหนึ่งนะครับ อันนี้ มันอยู่กับต้นนี้นะครับนี่ครับ ตัดออกแล้วมาปักไว้ <laughs> นะครับ นี่ครับ นี่ครับนางเอกของเรานะครับ นี่ยังไม่แตกนะครับ นางเอกของเรา ยังไม่แตกหน่อนะครับนี่ครับ ของเราก็จะมีประมาณนี้ครับกำลัง จะเป็นสาคูนะครับ สาคูด่างนะครับ นี่น่าจะเป็นเชื้อรากับดินนะครับนะครับ ต้องตัดออกนะครับ ต้องตัด ต้องเปลี่ยนดินนะครับ นี่ครับ นี่ฝนลงบ่อยมากยังไม่ได้ทำอะไรครับ นี่ครับ นี่เป็นพลูด่างนะครับพลูด่างของเรานะครับ อันนี้ต้นเดียวกันนะครับ แต่นี่มันเป็นออกสีเขียวแล้ว ตัดออกมาเป็นเขียว อันนี้ก็ ออกเขียวอีกเหมือนกันนะครับนี่ครับ ตัดออกตัดออกยังเหลือที่ไอ้นั้นยังด่างอยู่นะครับนี่ครับ เป็นต้นเดียวกันนะครับ แยกออกมาแต่นี่ไม่เป็นด่างแล้วนะครับนะครับ พลูด่างลายหินอ่อนนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ นั่นก็เป็น มณีล้อมเพชรนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับนี่ครับตอนนี้มาให้ดูว่าชั้นวางนะครับนี่ครับชั้น2ก็เดี๋ยวหาอะไรขึ้นไปวางนะครับ โอเคครับนี่ครับเพื่อท่านใดจะมี หาชั้นวางนะครับนี่ครับพื้นที่แคบๆเนาะถ้ามีหลายตัวก็ได้หลายชั้นอยู่นะครับนะครับ พื้นที่แคบๆหลังห้องนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ